ดินแดนที่ราบสูง แหล่งรุ่งเรืองอารยธรรม งามล้ำวัดภูไห่ เลื่องลือไกลตลาดไทยลาว กล่าวขานภาพเขียน จุดแลกเปลี่ยนสินค้าช่องตาอู องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ตั้งอยู่บ้านหนองแสง หมู่ที่ 7 ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากที่ว่าการอำเภอบุณฑริก ไปทางทิศตะวันออก ระยะทาง 5 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดอุบลราชธานี ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ระยะทาง 94 กิโลเมตร มีเส้นทางคมนาคมที่เข้าถึงได้สะดวกรวดเร็ว ทิศเหนือติดกับตำบลคอแลน ทิศตะวันออกติดกับเมืองสุขุมา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทิศใต้ติดกับตำบลห้วยข่า ทิศตะวันตกติดกับเทศบาลตำบลบุณฑริก องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม มีพื้นที่ 154 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 96,250 ไร่ และมีพื้นที่ที่รับผิดชอบจำนวน 14 หมู่บ้านดังนี้ หมู่ที่ 1 บ้านโพนงาม หมู่ที่ 2 บ้านโนนน้อย หมู่ที่ 3 บ้านป่าเตี้ย หมู่ที่ 4 บ้านโนนหุ่ง หมู่ที่ 5 บ้านป่าสน หมู่ที่ 6 บ้านหลักป้าย หมู่ที่ 7 บ้านหนองแสง หมู่ที่ 8 บ้านโนนสูง หมู่ที่ 9 บ้านสวนสน หมู่ที่ 10 บ้านสันติสุข หมู่ที่ 11 บ้านเจริญพัฒนา หมู่ที่ 12 บ้านโพนสุขสันต์ หมู่ที่ 13 บ้านคำอุดม และหมู่ที่ 14 บ้านโนนแถลง มีประชากรทั้งสิ้นจำนวน 10,810 คน แยกเป็นเพศชาย 5,520 คน เพศหญิง 5,290 คน โดยประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม90% เช่น ทำนา ปลูกยางพารา เลี้ยงสัตว์เป็นต้น แบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น2ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายบริหารประกอบด้วย ดร.คุณากรอักษรพรหมราช ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม นายอุไรหาคำ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคนที่1 นายปั่นพรหมสุวรรณ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคนที่2 นายช่วงทองศูนย์ เลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบล ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย นายสาครชัยสำแดง ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม และมีสมาชิกสภาจำนวน 13 คน หัวหน้าส่วนราชการประกอบด้วย นางกนิกาน้ำใจ หัวหน้าสำนักปลัด นางอมรณัฐแก้วนิน นักวิชาการเงินและบัญชี รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคลัง นายพงศักดิ์เพิ่มวงศ์ ผู้อำนวยการกองช่าง รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม นางสาวละครวงศาลี นักวิชาการศึกษา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในปีพ.ศ. 2566 มีงบประมาณในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาตำบลจำนวน 60 ล้านบาท ภายใต้การบริหารงานของ ดร.คุณากรอักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม มุ่งเน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วม ภายใต้กรอบการพัฒนา 7 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ส่งเสริมสนับสนุนระบบประปาหมู่บ้าน ให้มีน้ำประปาใช้อย่างเพียงพอกับความต้องการของประชาชนในหมู่บ้าน สนับสนุนการเร่งขยายไฟฟ้า เพื่อใช้ในการเกษตรอย่างเร่งด่วนให้ทั่วถึงทุกหมู่บ้าน สนับสนุนให้มีการบำรุงรักษาและขยายเส้นทางคมนาคมเพื่อการขนส่งทางการเกษตร สนับสนุนระบบชลประทาน เพื่อจัดหาแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตร ด้านการส่งเสริมกิจกรรมและสวัสดิการผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ เด็กและเยาวชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยสนับสนุนเบี้ยยังชีพและกิจกรรมที่ช่วยสร้างอาชีพให้เหมาะสมกับวัย ซึ่งได้จัดให้มีโรงเรียนผู้สูงอายุ สนับสนุนผู้ยากไร้ ผู้พิการ ให้ได้รับการดูแล มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สนับสนุนผู้ด้อยโอกาส ผู้ป่วยเรื้อรัง ให้มีหลักประกันด้านอาชีพ รายได้ และเข้าถึงการบริการของรัฐอย่างทั่วถึง ซึ่งได้จัดกิจกรรมตามโครงการแว่นแก้วตาสว่าง มอบความสดใสให้ดวงตา เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการมองเห็น สามารถประกอบอาชีพและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ด้านสาธารณสุข ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนากองทุนหลักประกันสุขภาพ พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกวัย ในการรับข้อมูลข่าวสาร ตรวจสุขภาพ การป้องกันโรคติดต่อให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการก่อตั้งโรงงานกำจัดขยะ ประสานหน่วยงานสาธารณสุข ศึกษาหาแนวทางในการก่อสร้างโรงงานคัดแยกขยะ และปรับปรุงการเก็บขยะภายในหมู่บ้านให้รวดเร็ว และทั่วถึงทุกจุดในหมู่บ้าน ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมสนับสนุนให้มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ประจำตำบล เพื่อเป็นที่พักผ่อนของคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวทั่วไป ส่งเสริมให้มีการปรับภูมิทัศน์และดูแลความสะอาด ป้องกันอุบัติเหตุบริเวณเส้นทางสัญจรหลัก ภายในตำบลและหมู่บ้าน ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กีฬานันทนาการ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 3 แห่ง ได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองแสง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่าสนคำอุดม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่าเตี้ย ซึ่งเน้นให้มีการเรียนการสอน โดยใช้แนวทางการสอนแบบ High Scope ที่ฝึกทักษะให้เด็กรู้จักคิด และแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง สนับสนุนให้มีการเรียนการสอนทักษะภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ พร้อมทั้งปรับปรุงคุณภาพอาหารสำหรับเด็กให้สะอาด ถูกสุขลักษณะ และมีสารอาหารที่ครบถ้วน ด้านกลุ่มอาชีพและกลุ่มสตรี ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการฝึกอบรม เรียนรู้ด้านอาชีพ ให้มีความรู้ความสามารถเพื่อสร้างอาชีพ โดยได้ดำเนินการจัดทำโครงการ ฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพ เพิ่มอาชีพให้แก่ประชาชน หลักสูตรนวดแผนไทย สนับสนุนการผลิตสินค้า ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น หวด ตะกร้าพลาสติก ด้านความปลอดภัย ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย และบริการชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ตามถนนภายในหมู่บ้าน และถนนระหว่างหมู่บ้าน เพื่อป้องกันภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากภัยธรรมชาติต่างๆ ฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้น เพื่อเป็นการเตรียมการป้องกันภัย และระงับเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ สนับสนุนกิจกรรม อาสาสมัครป้องกันภัย ฝ่ายพลเรือน ฝึกอบรมหลักสูตรทบทวนอาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการดูแล และให้บริการประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม มีจุดยืนที่จะมุ่งเน้นการบริหารการจัดการที่ดี และการมีส่วนร่วม พร้อมกับพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิรามนโมลี วันนี้มาแนะนำช่องทางการร้องเรียนร้องทุกข์สำหรับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนในเรื่อง ถนน ไฟฟ้า ประปา หรือเดือดร้อนในเรื่องอื่น ๆ สามารถร้องเรียนร้องทุกข์ได้ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม ในวันทำการจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.หากท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาร้องเรียนร้องทุกข์ด้วยตัวเอง สามารถโทร 045950296 เบอร์สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม หรือสายด่วน ดร.คุณากร อักษรพรหมราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม โทร 097-287-1234 นอกจากนี้ท่านยังสามารถสแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ เพื่อร้องเรียนร้องทุกข์ออนไลน์ได้ง่ายๆ เพื่อสะดวกและรวดเร็วต่อพี่น้องในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม เพราะความเดือดร้อนของประชาชนเป็นสิ่งที่เราต้องเร่งแก้ไขปัญหา ให้เป็นไปด้วยความรวดเร็ว ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงาม